อยากให้พี่จ๊ะไปทำกับข้าวกับแม่แล้ว เข้ามาในสวนเนี่ยเราจะมาดูว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ฮะ
วัตถุดิบชั้นยอดของเราก็คือหน่อไม้จ้า
วันตีนกูนะของยากไม่เอาแล้ว
แม่เป็นแขกรับเชิญกันหนูเป็นพิธีกรหนูไม่ต้องทำอะไรมาก
มึงตามไม่เป็นนะมะมาให้แม่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับอีจ๊ะ Channel เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กด follow ไว้เลย ต้องบอกเลยว่า หลายคนแบบพี่จ๊ะอยากให้พี่จ๊ะไปทำกับข้าวกับแม่แล้ว แต่พี่จ๊ะต้องเข้าสวนกับพ่อด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากโดนช้อนแกงมาฮ่าฮ่าฮ่าอะไร อะไร แต่งตัวขนาดนี้แล้วจะไปเดินพารากอนก็ไม่ใช่ที่ นี่เปิดตัวเลย ผู้คนที่จะค้นหาวัตถุดิบให้เราวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณประดิษฐ์มหาไทยนะครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะพ่อ
ผม หน้าใหม่นะครับ
พ่อ
เมียผมยังไม่มานะครับ
เราจะไปสวนกันอะพ่อพาไปสวนดิ
ไปไป ตามมาสวนมีหลายอย่าง
เราจะนี่เราจะเข้าสวนไปหาวัตถุดิบนะคะ วันนี้เอาจริงๆเรายังไม่รู้ว่าเราจะจะทำอะไรเนี่ยแต่วัตถุดิบในสวนเราก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ งูอย่างเงี้ยงู เข้ามาในสวนเนี่ยเราจะมาดูว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ตอนแรกอ่ะจะทำไอ้นี่แกงมะขามเทศ แต่คือตอนนี้มะขามเทศอ่ะหมดแล้วหมดฤดูแล้ว โอ้โห
ฮะ
วัตถุดิบชั้นยอดของเราก็คือหน่อไม้จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดเอง
พ่อสอนด้วยป่ะ นี่มาฟันเหรอ
ตัดเป็นเปล่า
นี่หน่อไม้อะไรแล้วพ่อรู้ได้ไงว่าอย่างเงี้ยเก็บได้แล้ว
ดูรากมันดิ เราดึงแค่นั้นแค่นั้นแหละนั่นแหละ
เนี่ยพ่อเนี่ย
อ่ะแค่นั้นก็ได้เออเอออะไร
โอเค หมดแล้วเนื้อหมดแล้ว นี่นะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ นี่เป็นสิบกอจ้า เนี่ยได้ยังพ่อ
ได้เอาดอกดินด้วยป่ะ
หน่อนี่นะจ๊ะ
ตัดตัดน้ำจะ
ต่ำเกินไปไง
ตัดระบากโอ้ ตัดยอดไปเลยที่เอา
ฮะ ตัดยอดเหรอ
อ่านั่นแหละเก่งแล้วมีมีดเลยได้ซะด้วยเนาะ
อืม อันนี้หน่อไม้พันธุ์อะไร
อันนี้หน่อไม้มันสำหรับใช้ลำนะ
ลำลำไงพ่อลำไงลำไง
กรอบ ก็ก็
ติงนอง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 นอง
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ติงไม่ลำ
ลำแบบนั้นแหละ
จะบอกว่าตอนไหว้ครูเนาะตอนนั้นที่พี่ส้มมาเยี่ยมบ้านนะคะ คือแบบเราตัดหน่อไม้ให้ทีมพี่ส้มกินพี่ส้มเช้งนะคะ ทุกคนก็พูดเป็นคำเดียวกันว่าหน่อไม้หวานมาก และเป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา
มันกรอบหน่อไม้อันเนี้ย
หน่อไม้และอะไรอีกแล้วพ่อกะเพราอยู่ไหนอยู่นู้นไม่ใช่เหรอ
โน่นตรงนู้น
เฮ้ยมันใส่มันใส่ใบกะเพราด้วยไหมพ่อ
ไม่ใส่
อ้าวไม่ใส่เหรอ
ไม่เคยเห็นใครใส่กับใครใบกะเพราเลย
อ่ะตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนแผนแล้วค่ะ เราไม่เอากะเพราแล้ว เข้าไปครัวเลยครัวหลังบ้านครัวไทย นี่ นี่เลยห้องนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ครัวปกติก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่จ๊ะบ้านพี่จ๊ะสรุปมีกี่ครัว อันนี้ครัวที่สามแม่แม่จะทำอะไรเนี่ยเอาจริงดิ
แกงไก่หน่อไม้
ใส่กะเพราเหรอ
อ้าวแต่แกงเผ็ดป่ะ
เอ้า
แกงกะทิเนี่ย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 
พ่อบอกไม่ใส่
พ่อมันเป็นอะไรแล้วมันไม่เป็นแล้วมันก็แสนรู้ไป
มันใส่ใบกะเพราด้วยไหมพ่อ
ไม่ใส่ไม่ใส่
พ่อไม่อยู่เอาใหญ่แล้ว อันนี้เราจะปอกอันนี้นะคะ
ไม่รู้ ฟันตีนกูนะ
อันนี้เราปอกไอ้นี่นะคะ
ฟันนั่นก่อนที่ลูก มันก็แกะสบายเนี่ย เนี่ยมันก็ปอกไปใช่เนี่ยเนี่ย
อ้าวแล้วเนื้อมาใส่ไหนนะแม่ไม่มีที่ใส่อ่ะ
กำมังไม่อีกจ้าเว้ยจะสับ
สับด้วยเหรอแม่
เอาสับแกงนะลูก
อ๋อแกงเผ็ดนะคะ
เน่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 สับแกงเผ็ดอะ
พอยัง
อย่าสับเป็นฝอยสิลูกแกงเผ็ด
แรกไม่ได้ดี
เจ็บตูดอะไรนะจริงๆต้องมีโซฟา
ต้องเขาจะว่าธรรมชาติเหรอ
มันต้องมีโซฟาแม่อย่างเงี้ยเจ็บตูดโซฟาเข้าหน่อยค่ะ
นิ้วมือไว้ทำไมเราตัวฟันลงไปดิ
เอาไข่มาทอดห้าใบ แล้วน้ำโคกบึงคลองเลยของกูแล้วของมึง เหรอ
พอยังเนี่ยแม่
พอแล้วไม่ต้องเยอะแยะแล้วหุงข้าวเลยหนูได้กินข้าวกันลูกทอดไข่ห้าใบ
นี่จ้าคุณขาหน่อไม้นะคะแม่ก็คือสับไปเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวหน่อไม้เราจะต้องเอาไปล้างแต่ <laughs> ก่อนที่จะทำอย่างอื่นก็คือต้องไปล้างมือก่อนแม่ไปล้างแล้วล่าสุดแม่ล้างแล้วจ้ะไปไปแบบ
ล้างแล้วไม่รอใครแล้วเฮ้ยหอมดีจังเลยฮะแล้วเขาจะทิ้งไว้ให้เราป่ะเนี่ยหอมอย่างเงี้ยโอ้อาเซปโซไทยดีจริงๆนี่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 ต้องอย่างงี้หอมกุ่น
โอ้ เอาเอาหมวก วันนี้นะคะเราจะล้างมือด้วย Asepso สูตร Hygienic Fresh ค่ะอ่าอันนี้นะคะเป็นสูตรใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเขามีเป็นแบบก้อนแต่ตอนนี้เขาพัฒนามาใหม่เป็นแบบครีมอาบน้ำเลยแม่สะดวกมากเมื่อกี้แม่แม่ล้างไปยัง
อืม ล้างแล้ว
หอมไหม
โอ้หอมอ่ะ
สี่เมตรแม่คือคือได้นะ
อืมได้ได้
มาเดี๋ยวเราจะล้างมือกันนะคะคุณขา
แล้วแม่เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่จ้านี่
แม่ล้างแล้วหอมเมื่อกี้
หอมมาก
หอมจริงหายพองเลย
อันนี้นะคะเราบีบมาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวพ่อจะล้างนะคะกับเรานี่ใช้อย่างนี้กันเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะเป็นสบู่ที่ชำระล้างแบคทีเรียแล้วสิ่งสกปรกได้หมดจดเลยค่ะคุณขาใครที่มีปัญหาเรื่องแบบผดผื่นคันยิ่งคนที่เป็นสิวที่หลังนี่นะจะแนะนำเลยนะตัวนี้นะที่มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะมีแทนนินและสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแซนโทนจ้า พอเราอาบน้ำแล้วเราใช้สบู่ Asepso สูตร Hygienic Fresh นี้นะคะคือบอกเลยว่าสดชื่นมากจริงๆแล้วสบู่ Asepso เนี่ยเขาอยู่มานานมากมากๆแล้วแล้วก็มีหลายสูตรมากๆอย่างสูตร original นะคะแล้วก็สูตร Soothing Cool นะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นที่นิยมมากๆหาซื้อได้ง่ายๆที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป Big C แมคโคร ฟู้ดแลนด์ วิลล่าตอนนี้นะคะใครที่อยากดูรีวิวหรือว่ารายละเอียดนะคะสามารถดูได้ที่ Facebook Asepso Thailand ค่ะคุณค่ะหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ที่ Shopee ค่ะ หอมมากสะอาดรู้สึกสะอาดมากหมดจดมากคุณค่ะตอนนี้เราก็ไปทำกับข้าวได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะอาเซปโซ
คุณค่ะตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนการตำพริกแกงนะจ๊ะมีใส่ใส่อะไรบ้างพริกแกงแม่
พริกกระชายกระหอมกระเทียมผิวมะกรูด
มีคนถามว่าบ้านพี่จ๋าใช้เตาถ่านทำกับข้าวเหรอ
ใช้ลูกใช้
อ่ะจริงๆแล้วเตาถ่านอ่ะมีเสน่ห์มากกว่าเตาแก๊สด้วยกลิ่นของถ่านอะไรเงี้ยบางทีแบบเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยเอาถ่านใส่ลงไปเลยก็อร่อยแล้ว
ทำกับ
แม่มีแฟนคลับนะ
แฟนคลับแม่เยอะมากนะ
เยอะไหม
แม่คิดว่าแฟนคลับแม่กับพ่อของใครเยอะกว่ากัน
ของแม่สิ
อืมพอยังเนี่ยแม่แม่ลองตามมาหนูหนูหั่นอันนั้นให้ปะล่ะ
ของยากไม่เอาแล้ว
ที่จริงแล้วพริกอันเนี้ยเรียกพริกอ่อนหรือพริกพริกไอ้นี่แม่
พริกอ่อน
พริกอ่อนเหรอ
หยกมันจะขาวอ้วน
นี่พริกอ่อนเนาะ
อืม
เลือดอะไรนะที่ขานะแม่
ไหนแล้ว
เลือดไก่เหรอนู่นน่ะ
ไก่จะสับไก่เมื่อกี้หมดเลยกูเดี๋ยวไปล้างก่อน
ต้องใช้สบู่อาเซปโซเราอีกแล้วค่ะคุณขาเพราะว่าตอนนี้นะคะ เลือดเต็มขาแล้วตอนนี้นะจ๊ะใช้สบู่อาเซปโซด้วยนะแม่
เออใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วล่าสุด ใช้ไม่ใช่ก็เลือด
แม่ชอบสะอาดอย่างนี้เนี่ย
อะไรนะแม่
ชอบสะอาดไอ้นี่มันหอมดีเอากระทะมาประแสง
เนี่ยจะทำกับข้าวตีให้วุ่นเสร็จจ้า
ใส่ถ้วยนี่ที่ลูกเนี่ยไปล้างมือเธอเดี๋ยวขยี้ตา
ล้างมืออีกแล้วด้วยอะไรนะด้วยสบู่อะไร
แซบโซ่
นี่ หลายคนที่ดูคลิปอยู่ก็แบบอุ้ยทำไมแบบว่าดูแบบมันจะสกปรกหรือเปล่าทำกันอย่างนี้
อืมสะอาดจะตายหา
อันนี้เป็นครัวนี่นะคะเป็นครัวที่เราไว้ถ่ายนะคะเนี่ยแต่ครัวจริงเราสกปรกกว่านี้เยอะ
โอ้
อันนี้ทำอะไรนะยาว
ลวกลวก
ต้มหน่อไม้
ทิ้งไปหน่อยยาวหนูน้ำทิ้งไปหน่อยเยอะไป
นะคะ ตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนที่เราจะ
เออพอ
เราล้างหน่อไม้มาแล้วแล้วเราก็จะลวกหน่อไม้อันนี้ล้างมาหมดแล้วนะคะ
เขาล้างกันหมดแล้วละเขาไม่ได้ทำสกปรก
อันนี้ล้างด้วยสบู่อาเซปโซป่ะแม่
ก็อาเช็ดโซ่ทั้งนั้นน่ะ
เอาเยอะไหมเนี่ยแม่
หมดแล้วแน่ใส่แกง
เสร็จแล้วเอายังลวกยัง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวต้องผัดน้ำพริกก่อนใส่พีอะ
อ่ะแม่ร้อนแล้วเริ่ม
เจ้าแกงเจ้าพี
คุณค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังลวกหน่อไม้นะคะ
ไปน้ำ
ปิดสักแป๊บหนึ่ง แม่เป็นแขกรับเชิญไงหนูเป็นพิธีกรหนูไม่ต้องทำอะไรมากเฮ้ย เดือดขนาดนี้เลยคุณขานะคะ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่
ไหนอ่ะ
ต่อไปนะคะมันจะเป็นการเริ่มแกงและเริ่มแกงแล้วจริงๆแล้วแกงเอาจริงๆนะแกงกับแป๊บเดียวถ้าเรามีวัตวัตถุดิบนี่คุณค่ะตอนนี้นะคะเราเอากะทิลงไปแล้วต่อไปเราจะเอาพริกแกงลงไก่จะใส่ยัง
ล้าง ยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่เลย
เดี๋ยวเหม็นคาวยังไม่ได้ผัดพริกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวได้กินไข่ลูกแกง
ใช่ไหม นี่ มาหนูทำเองหนูทำเองแม่
อืมมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันร้อนนะ
เออมา
หอมไหม
อันนี้อะไรแม่
ก็ผัดพริกกันลูก
แล้วต้องผัดตลอดเหรอ
อ้าวผัดก่อนที่ให้มันแตกมันให้นั่นก่อน
พอยังแม่อ่ะพอ แม่
อืมเอาไก่ใส่
ได้ยังโบท็อกจะคาย
อืมเล็กไก่ไก่จะทีเด้ มึงตามไม่เป็นนะมามาให้แม่
มันแรงจัด
แต่แรงนี้ก็ดีไม่เหม็นข้าวดีแกงอ่ะ
ก็จะได้กินแต่ละอย่าง
โอ้โหเรื่องง่ายนะ กินกันเนี่ย
ใส่ยังแม่เนี่ย
ยางยางยางต้องรอให้หน่อไม้สุกก่อน
น้ำตาล
เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยน้ำตาลยังยังยัง
แล้วเราฝาปิดไหมนี่ฝาแม่
ปิดไว้กันนะเออมันเนี่ย
เออสบายใจนั่งพิง
เลาะโกงแล้วโกงอีหมื่นนั่นแล้วบอกว่า
อุ้ย
บอกว่า
อุ้ย
สาม สามอาทิตย์
โต๊ะไม่ค่อยดีแม่ โต๊ะไม่ค่อยดีโต๊ะแย่เลยวะอืดหมดแล้วตอนนี้ แม่แล้วนี่มันหายไปไหนเนี่ย
หมู่บ้านมันพังหมดแล้ว
เอาพอแล้วแม่นู่นเดือดมาทะลุฝาแล้วอ่ะใส่ยางแม่
ยังยังยัง
ยังน้ำตาลน้ำตาลแม่
ไม่ค่อยไหลปะ
จับก้อน อันนั้นโอวัลตินแม่
ฮะ
โอวัลติน
มึงก็เที่ยวพูดไปคนเท่าหนู อร่อยอร่อย
อร่อยแน่นอน
อืม
สองช้อนน่ะแน่นๆ
แน่นๆของสาวพี่ค้าไว้ปิดก่อน
เอา
เอองั้น
โอเค
เดี๋ยวกินข้าวได้ลูกทอดไข่ให้
แต่ถ้าแบบสะดวกสะดวกเลยเราไปตลาดนัดวันศุกร์เลยเนี่ยวันเนี้ยเราไปซื้อได้เลยนะเอาจริงๆแล้วแม่แต่ถ้าให้แนะนำอ่ะแกงเองกลับไปซื้ออ่ะแม่คิดว่าจะต้องทำไง
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเหรอแกงเองตลอดเลยเหรอ
แกงเองเนี่ยมันอร่อยลูก
เดือดมากเดือดไม่ไหวแล้ว กูเนี่ย
ไหนวะเกลือ
อะไรอ่ะ
ไม่เค็มวะเกลือไหนเนี่ยปลุกไหนดูสิลองชิมนี่เผือกเป็นชูรสป่ะ
อ้าวแม่
หายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยงั้นกูก็เอาเกลือใส่สิ กูเอาเกลือใส่ไปแล้วสองช้อนหายเอาลองชิมดิ
แล้วชูรสยังไม่ได้ใส่เลยสรุป
ยังปล่อยก่อนไม่แค่ยังไม่ใส่ยังอร่อยเลยลองชิมดูเถอะ
เออไม่เค็มอ่ะ
ตรงมันก็ไม่เค็มนะสิ
เกลือหรือเปล่า
มันอะไรกันแน่ชูรสก็เกลือแน่
เค็มเค็มปิดเลยแม่
โอ้ ฮะมันจริงป่ะเล็ก
ไม่เค็มอ่ะ
เค็มเป็นหย่อมๆเนาะ
มามาเบียร์มา
หนูลองชิมเนี่ยเดี๋ยวแม่จะทอดไข่ให้
ร้อนนะ
อร่อยไหม
ถ้ากินข้าวพอดีเพราะว่า
ไม่ได้เค็ม
มันจะเป็นไม่เค็มมากมันจะออกนัวนัวมนมน
อร่อยไหมล่ะ
เออ
อยู่อย่างอร่อยแม่
อร่อยไหม
มา
อ้าวลืมเนี่ยล้างยังเจ็บหายโอ้
ทำไมมันจะไม่สุกเหรอฮะ
ก็มันลืมพริกกันเนี่ย
ลืมทุกอย่างแล้วล่าสุดจริงๆแล้วเราใส่ใบกะเพราไปแล้วนะคะแล้วตอนนี้เรากำลังจะย้ายจากกระทะเป็นหม้อคุณดูจ้าดูดิได้เลยนะเนี่ยแตนแตน
ข้าวก็กินแล้วนะไอ้แตนมึงอะ
ดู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 นี่ นี่จ้า
อืม จับ
ล่าสุดนะคะ
จับไปปลายเด้ออ้าว
คุณขาต้องบอกเลยว่านี่เราแกงเสร็จแล้วนะคะแกงไก่ใส่หน่อไม้
เอา ชิบหายลืมใส่ไอ้น้ำพันนี้หมด
อะไรนะ เอาลืมใส่เยอะ
ไม่ใส่ไม่แล้วลืมไปแล้ว
ลืมใส่อะไรอีกแม่
ลืมใส่เมื่อกี้ลงเอาน้ำเปล่าใส่ไป
อ๋อเอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เอาแล้วเดี๋ยวเสียรถ
เอ่ออันนี้นะคะเราเสร็จแล้วนะคะแกงไก่ใส่หน่อไม้แกงกะทินะคะก่อนที่เราจะไปกินข้าวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะด้วยสบู่ Asepso ค่ะไปจ้ะ
ทอดกี่ใบนะยาวหนู เออ
ปวดหัวจัง
อ๋อ